สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในวันพุธ นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot นะคะ เราลองไปอัปเดตสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับคนที่เกิดวันพุธนะคะว่าในช่วงเดือนมีนาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เราลองไปดู energy ของ ผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงนี้นะคะ Four of Pentacles Page of Swords Nine of Pentacles และ Six of Pentacles นะคะ โอเค ใน energy ของ คนวันพุธนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย เราเป็นในเรื่องของ คนที่เป็น9เหรียญแล้วนะคะ และใน situation ของคุณก็ มีพลังงานของ9เหรียญด้วยนะคะ แสดงว่าเป็นตัวตนของคุณที่จะแบบ เหมือนเป็นคนที่ตอนนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่แบบว่า building self confidence นั่นเองนะคะ เหมือนแบบมีความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่เราแบบว่าเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสที่หลายๆคนอาจจะได้ประสบความสำเร็จนะคะ มีอะไรดีๆเข้ามานะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการงานการเงินอาจจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะได้ในเรื่องของทรัพย์สินบางอย่างด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ ก็คือโดยภาพลักษณ์โดยรวมแล้วเนี่ย มาจากการที่คุณรักแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีนั่นเองนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามีไพ่เก้าดาบนะคะเก้าดาบแสดงว่าค่อนข้างเครียด ค่อนข้างเครียดแล้วก็วิตกกังวลนะคะ แล้วก็เหมือนกับ ความคิดมาก นะคะ แสดงว่ามันค่อนข้างจะทุกข์นะคะ มีความทุกข์ความเศร้านะในที่ผ่านมา แต่ว่าช่วงนี้ก็จะแบบเหมือน โชคชะตาจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ มันมีหลายหลายอย่างที่อาจจะทำให้เราเนี่ยมีการคิดในมุมมองใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการ ได้เข้าวัดหรือว่าทำบุญนะคะ หรือว่าแบบว่าใช้พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีการอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในช่วงนี้ก็เลยแบบว่าส่งผลนะคะให้คนที่เกิดวันพุธเนี่ยมีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงมีนาคมนั่นเอง แต่ว่าจะถามว่าปล่อยอะไรทุกอย่างไปได้หมดไหมก็อาจจะยังนะคะ Four Pentacle มันจะมีบางอย่างที่เหมือนว่าเรายังปล่อย บางอย่างไม่ได้นะคะ จากจิตใจเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณทำก็คือ talk less observe more นะคะ ช่วงนี้ อาจจะไม่ค่อยพูดคุยสื่อสารกับใครมากนักนะคะ นอกจากใช้การสังเกตการเอามากกว่านะคะ สิ่งที่คุณต้องการก็คือความรักความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะคะ มีความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะ ทีนี้ที่ จากการที่ได้อดีตนะคะ มีความทุกข์ความเครียดความเศร้าแล้ว ช่วงนี้ก็จะผ่อนคลายลงมาก เพราะว่าเริ่มจากการที่เราหันกลับมานะคะ เหมือนบางคนก็ move on นะคะ บางคนก็ อยู่ในสถานะโสดไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเป็นความโสดที่แบบดูแลตัวเองได้นะคะแล้วก็เหมือนกับมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะมีแปดไม้เข้ามานะคะเหมือนจู่ๆก็อาจจะมี ในเรื่องราวของความรักเข้ามาได้นะคะโดยเฉพาะคนโสดเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆเลยจู่ๆก็มีคนเข้ามานะคะ แล้วเขาเป็นใครนะคะพลังงานของคู่นะคะ The Chariot นั่นเองแต่อาจจะเป็นคู่ที่ต้องมีการต่อสู้ฝ่าฟันกันซะหน่อยนะคะเพราะว่าไปมีในเรื่องของความแตกต่างนั่นเองความแตกต่างนะคะบางคนอาจจะเจอกับคนที่มีวัยที่แตกต่างกันด้วยนะคะบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของต่างชาติต่างภาษาสัญชาติเชื้อชาติวัฒนธรรมสังคมประเพณีนะคะสังคม การเลี้ยงดูอะไรแบบนี้นะบางทีอาจจะต้องมีในเรื่องของ การที่ต้องเดินทางมาหากันระยะทางอะไรพวกนี้นะคะ ใครที่แบบเหมือนกับโกรธกันอยู่งอนกันอยู่นะเหมือนจู่ๆเขาก็เข้ามานะคะจู่ๆเขาก็มาง้อเราจู่ๆเขาก็แบบเหมือนเดินทางมาหาอะไรอย่างนี้นะคะเป็นไปได้นะคะในช่วงเดือนนี้แล้วก็ สิ่งที่จะเกิดเนี่ยนะคะก็คือ การกลับมาง้อขอคืนดีของคนรักเก่านะคะที่เหมือนกับแบบว่า ผิดใจกันไปนะคะหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันไปนะ ส่วนคนที่เป็นโสดก็จะมีคนที่มีเสน่ห์ นะคะ พลังงานชาวธาตุน้ำสูงนะคะ Nine of Cups ชาวธาตุน้ำเป็นใครบ้างมีนกรกฎพิจิกนั่นเองนะคะเขาก็มีเข้ามานะมีลักษณะของความเป็นเนื้อคู่นะคะ The Lovers นะคะแล้วก็อาจจะเป็นชาวมิถุนได้นะคะมีลักษณะของความ สัมพันธ์ที่จะมีความมั่นคงนะคะต่อกันนั่นเองแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ มีในเรื่องของ ความรักซ้อนนะคะคนที่เป็นความรักซ้อนอยู่แล้วเนี่ยนะคะบางทีเราอาจจะ ดีลอยู่กับคนที่เขาแบบ มีคนอื่นนะคะมาก่อนเราอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะจะเป็นแบบ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะแล้วก็มันอาจจะเริ่มจากเพื่อนก่อนก็ได้ใครที่มีความสัมพันธ์แบบเพื่อนนะคะชอบเพื่อนแอบชอบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะความสัมพันธ์แบบเพื่อนจะพัฒนาในช่วงนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับ เป็นการลงทุนลงแรงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ จากการที่เราได้พบเจอใครคนหนึ่งนะคะมันแบบจะค่อยๆเหมือนกับ ค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปอะนะคะแล้วมันก็จะให้ความผูกพันที่ดีนะคะส่วนคนที่ เป็นคนเก่าๆต่อกันช่วงนี้ยังรู้สึก ตัดกันไม่ขาดนะคะถึงแม้ว่าเราจะ บางคนอาจจะ move on ไปได้บ้างแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนกับในใจก็ยังเก็บใครไว้อยู่เนื่องจากมีในเรื่องของ ความรู้สึกผูกพันนั่นเองนะคะ นี้เราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นเป็นอย่างไร คนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ อาจจะมีชาวพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวกรกฎด้วย เขาคนนั้นนะคะ 8 ดาบ Queen of Pentacles เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน เขาคนนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเขา ไม่ได้พูดคุยกับคุณในช่วงนี้นะคะ เขาค่อนข้างมีภาวะอึดอัดนะคะ อึดอัดที่อาจจะไม่ได้พูดคุยกันนะคะ หรือว่า ในตัวของเขาเนี่ยจะต้องไปสะสางนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ ความรักที่เขาเคยไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณนะ หรือเขาไม่ค่อยได้ให้ความสนใจกับคุณมากเท่าที่ควร เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะพูดคุยนะคะ แล้วก็อยากที่จะ ทำให้มันดีขึ้นนะ หันกลับมาสนใจดูแลมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วน ถ้าหากว่าเป็นชาววันพุธนะคะที่ไม่ได้ ให้ความยุติธรรมกับเขาบ้าง ชาววันพุธอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเขา เขาอาจจะแบบ เรียกร้องนะคะว่าขอให้ความสนใจกับเขาหน่อยนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ เขาคนนั้นนะคะ ทีนี้ลองไปดู Angel นะคะว่าอยากจะให้คำแนะนำอะไร กับคนที่เกิดในวันพุธบ้างช่วงนี้นะคะ Unrequited love separation และ it is safe for you to love โอเค ในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะดูขมๆหน่อยนะคะ เหมือนกับแบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน หรือมันดูไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ และแถมยังมีในช่วงของ separation การที่แยกห่างจากกัน การที่ไม่ได้คุยกัน การที่โกรธกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าในความรักครั้งเนี้ยไพ่ก็บอกว่าลองเปิดใจนะคะ การให้และการได้รับที่เท่าเทียมกัน หรือการให้อภัยกันอีกครั้ง เพราะมันเป็น it is safe for you to love ความรักครั้งนี้ก็ยังปลอดภัยสำหรับคุณอยู่นะคะ ก็ลองเปิดใจพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้นั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือชาววันพุธนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ การติดตาม Subscribe และแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนั่นเอง แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ